อภินิหาร ความเชื่อและมหาศรัทธาแห่งหลวงปู่ทวดวัดช้างไห้ มีเรื่องราวมากมายในโลกนี้ ที่ไม่สามารถที่จะอธิบายด้วยหลักวิชาใดๆ บางเรื่องดำรงอยู่เหนือมิติแห่งกาลเวลา เป็นความลี้ลับอัศจรรย์ที่มนุษย์ได้แต่ฉงนงงงันในสิ่งที่เห็นและเป็นไป ความเชื่อในอภินิหารแห่งพระเครื่องหลวงปู่ทวดวัดช้างไห้นั้นก็ไม่ต่างกัน มีเรื่องราวและเหตุการณ์อันเหลือเชื่อ เฉกเช่น มิติพิศวงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า กับคนที่บูชาหรือห้อยพระหลวงปู่ทวด ประสบการณ์เรื่องเหลือเชื่อ มีมาตั้งแต่เมื่อแรกสร้างพระเครื่องหลวงปู่ทวดรุ่นแรกๆ สมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ความศักดิ์สิทธิ์ อิทธิฤทธิ์ ปาฏิหาริย์ และความแคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวง ที่ผู้คนมากหน้าหลายตาประสบพบเจอกันนั้น ถูกเล่าขานสืบต่อๆกันมา หลายเรื่องมีบันทึกเอาไว้เป็นลายลักษณ์อักษร มีจดหมายหลายฉบับที่จ่าหน้าถึงคุณอนันต์คุณานุรักษ์ บางเรื่องเป็นข่าวโด่งดังในหนังสือพิมพ์ยุคนั้น แขวนเหรียญหลวงปู่ทวดแล้วไม่มีใครตายโหง เรื่องแคล้วคลาดนี้เป็นเรื่องจริง ไม่มีใครตายโหงเพราะแขวนหลวงปู่ทวด เป็นเรื่องค่อนข้างจะแน่นอน รถคว่ำรถอะไรไม่เคยเจอเลย หรือที่เจอบ้างส่วนใหญ่จะรอด พอรอดเสร็จเขาก็จะถามว่าแขวนรุ่นไหน ก็จะบอกว่ารุ่นโน้นรุ่นนี้ ก็จะมีการขอกัน ในสมัยก่อนนั้นแจก เนื่องจากเส้นทางใต้นั้น สมัยก่อนเวลาไปไหนมาไหนทางแย่มาก ทำให้เจอปัญหาเรื่องอุบัติเหตุเยอะ ส่วนใหญ่ถ้าไปบอกว่าได้คงกระพันน้อยจะไม่ค่อยได้ยิน แต่จะเป็นในเรื่องของลักษณะแคล้วคลาดมากกว่า พูดกันง่ายๆ เท่าที่เคยเจอจะเป็นพวกอุบัติเหตุทางรถยนต์ ประเภทรถคว่ำไปมองดูสภาพรถแล้วสงสัยตายแน่ แต่ก็ออกมานี่บางทีไม่เป็นอะไรเลย หรืออาการจะเป็นน้อยกว่าที่คิด หากเทียบกับสภาพรถที่พังยับเยินมาก น่าจะตายมากกว่า เพราะรุนแรงมาก คนสมัยก่อนค่อนข้างเจอเยอะ คนทางใต้เวลาเดินทางไปไหน เขาจะพูดทันทีว่าเอาหลวงปู่ทวดไปด้วย เขาจะนิยมกันตรงนี้ ความข้างต้นนี้คือคำพูดของธงชัยติรนาถวณิชเจ้าของร้านเมจิกปริ้นหาดใหญ่ จริงไม่จริงไม่รู้ แต่ลองมาดูเหตุการณ์จริงที่เพิ่งเกิดขึ้น รายแรก หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันอาทิตย์ที่ 17 พฤศจิกายน 2545 ลงภาพพร้อมบรรยายว่า ดวงแข็ง รถยนต์สปอร์ตโตโยต้าเซลิก้าของนายธินกร ว่องวชิราพานิช รองอัยการจังหวัดกาญจนบุรี หมุนคว้างพุ่งชนราวเหล็กกั้นถนนพังยับเยินทั้งคัน แต่นายธินกรไม่ได้รับบาดเจ็บ เชื่อเหรียญหลวงปู่ทวดคุ้มครอง ในเนื้อข่าวระบุว่า เมื่อเวลา 11:30 น.ของวันที่ 16 เดือนพฤศจิกายน 2545 ร้อยตำรวจโทอดิศร เลิศอมรศักดิ์ ร้อยเวร ได้รับแจ้งอุบัติเหตุบนถนนแสงชูโตสายเก่า หน้าวัดโพศรีสุขาราม จึงไปตรวจสอบพบรถยนต์สปอร์ตบุบบี้ทั้งคัน ในที่เกิดเหตุพบนายธินกร ว่องวชิราพานิช อายุ 35 ปี รองอัยการจังหวัดกาญจนบุรี ยืนรออยู่ให้การว่า ขับรถจากตัวเมืองกาญจนบุรี มุ่งหน้าไปทำธุระในเขตอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ รถแล่นด้วยความเร็วประมาณ 130 ถึง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นทางโค้ง มีรถปิกอัพคันหนึ่งขวางหน้า จึงแตะเบรก ทำให้รถเสียหลักหมุนคว้างหลายตลบ ชนแผงเหล็กกั้นข้างถนนจนรถพัง เสียหายทั้งคัน แต่ตัวเองกลับไม่มีบาดแผลแม้รอยขีดข่วน คงเป็นเพราะบุญบารมีของเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นเตารีดพิมพ์เล็กทรงนิยม ที่ห้อยคออยู่ช่วยปกปักรักษา นายธินกรกล่าว พร้อมโชว์พระเครื่องที่ห้อยคออยู่ให้กับผู้สื่อข่าวดู อีกรายหนึ่ง ก้องกังฟูเขียนไว้ในคอลัมน์เหนือฟ้าใต้บาดาล ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ฉบับวันที่ 3 พฤศจิกายน 2545 ในหัวเรื่องพลังน้ำมนต์ปู่ทวด 14 ปาฏิหาริย์ เวลาเดียวกันวัดช้างไห้ ว่าจากความเชื่อบ่อยครั้งที่มีเสียงบอกเล่ามาเข้าหู เหนือฟ้าใต้บาดาล จากพวกตำรวจนักข่าวอาชญากรรม หรือเจ้าหน้าที่มูลนิธิต่างๆ ที่ปฏิบัติงานอย่างโชคโชนว่า ตั้งแต่ออกทำงานพบศพจำนวนไม่น้อย ไม่มีศพไหนที่เสียชีวิตทั้งรูปแบบฆาตกรรมหรืออุบัติเหตุ โดยที่ร่างนั้นห้อยคอด้วยพระหลวงปู่ทวดเลย แต่ผู้ที่ห้อยคอหลวงปู่ทวดไปเล่นการพนัน มักจะเสียหมดตูด ด้วยแรงแห่งศรัทธาต่อหลวงปู่ทวด ผู้ที่ต้องการให้เกิดความปลอดภัยต่อชีวิต จึงได้แสวงหาไว้บูชาหรือติดไว้กับตัว เพื่อที่จะให้พลังบารมีหลวงปู่ทวด ปกป้องคุ้มครอง อย่างไรก็แล้วแต่ หลวงปู่ทวดก็มีเหตุอุบัติเช่นกัน เมื่อเวลา 3 นาฬิกากว่าๆของวันพระที่ 29 ตุลาคม ได้เกิดระเบิดที่วัดช้างไห้ จังหวัดปัตตานี ซึ่งเชื่อกันว่าวัดนี้เป็นวัดที่หลวงปู่ทวดมรณภาพ ผลเสียหายเพียงเล็กน้อย แค่ขั้นบันไดที่ 13 24 ทางขึ้นวิหารอาจารย์ทิม พระครูวิสัยโสพล อดีตเจ้าอาวาส แค่เป็นรอยหินถลอก และในเวลาเดียวกันนั้น พระมหาวันอุตตโม เจ้าอาวาสวัดวิเศษการ ถนนพรานนกกรุงเทพ เดินทางกลับจากที่ไปเอาน้ำมนต์หลวงปู่ทวดจากภาคใต้ มาถึงที่อำเภอละแมจังหวัดชุมพร ได้เกิดประสบอุบัติเหตุ รถตกถนนชนต้นไม้ และหลักกั้นขอบถนนพังเป็นทางยาว รถยนต์คันนั้นพังบุบบูบี้ ถ้าใครเห็นสภาพแล้วเชื่อว่า ทั้งผู้โดยสารและคนขับต้องหยอดน้ำข้าวต้มแน่ แต่ว่าพระมหาวันอุตตโมนั้นปลอดภัยเดินปลอสบายๆ และที่น่าทึ่งมากกว่านั้น คือน้ำมนต์หลวงปู่ทวดที่นำมาด้วยนั้นไม่หกสักหยดเดียว เงินสดจำนวน 610,000 บาทนี้ เอาไปให้ห้างหุ้นส่วนจำกัดเฉลียวศักดิ์นะ ผู้จัดการธนาคารทหารไทยสาขาจังหวัดยะลา มอบเงินสดที่บรรจุอยู่ในถุงกระดาษสีน้ำตาล ให้กับเจ้าหน้าที่ธนาคาร2คน เพื่อที่จะนำไปมอบให้กับลูกค้าธนาคาร เชื่อว่าในเวลานั้นคงไม่มีใครเฉลียวใจมาก่อนเลยว่า นับจากนั้นอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า จะเกิดเหตุการณ์รุนแรงที่เกือบทำให้เจ้าหน้าที่ธนาคารทั้งสองคน ต้องสังเวยชีวิต ให้กับโจรวัยรุ่นที่มุ่งมาปล้นเงินสดจำนวนนี้ หากเพียงว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารทั้งสองคน ไม่แขวนพระเครื่องหลวงปู่ทวด และพระเครื่องพระอาจารย์แดงแห่งวัดศรีมหาโพธิ์อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี และเชื่อว่าปรากฏการณ์ครั้งนี้ได้สำแดงถึงอิทธิปาฏิหาริย์อันเหนือการพิสูจน์ของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด อีกคำรบหนึ่ง พระเครื่องหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ้าแฉะ หลังจากรับมอบเงินสดจำนวน 610,000 บาท เพื่อที่จะนำไปมอบให้กับลูกค้าธนาคารแล้ว เช้าวันที่แดดสดใส ลมเริงร่า นายสุชาติทวีสุข ซึ่งเป็นคนอำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส แต่ทำงานที่ธนาคารทหารไทยจังหวัดยะลา พร้อมกับเพื่อนพนักงานชื่อนายกิติศักดิ์นนทิการ ชาวอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี พากันเดินทางจากธนาคารทหารไทยสาขายะลา เลาะเลียบไปตามฟุตบาทระยะทางประมาณ100 เมตรจากที่ตั้งธนาคาร ด้วยความที่เป็นเพื่อนสนิทกันทำให้ทั้งคู่ต่างพูดคุยหยอกล้อพูดจาในเรื่องสัพเพเหระ และก่อนจะโดนยิงเพียงเสี้ยววินาที คนทั้งคู่ได้พูดคุยกันเรื่องพระเครื่องหลวงปู่ทวดอยู่พอดี โดยไม่มีลางสังหรณ์อะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้น และไม่รู้ว่าเงาทะมึนของพญามัจจุราชกำลังทาบทามอยู่ที่ผืนแผ่นดินเบื้องหน้า เหลือระยะทางอีกเพียง50 เมตร ก็จะถึงที่หมายอันเป็นสถานที่ตั้งของห้างหุ้นส่วนจำกัดเฉลียวศักดิ์ เหตุการณ์อันไม่คาดฝันก็บังเกิดขึ้น ถนนเบื้องหน้าด้านซ้ายมือ มีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งจอดรถอยู่ แล้วเมื่อคนทั้งคู่เดินเข้าไปใกล้โดยไม่ทันตั้งตัว ทันทีทันใดนั้น คนนั่งซ้อนท้ายซึ่งเป็นชายวัยรุ่น กระโดดลงจากรถ ชักปืนที่เหน็บไว้ที่เอวมากระชับอยู่ในมือ เป็นปืนพกขนาด.22 สีดำมะเมื่อม ที่พร้อมจะสาดกระสุนใส่เป้าหมายได้ทุกวินาที กิติศักดิ์นนทิการ เล่าถึงเหตุการณ์ช่วงนั้นว่า ช่วงที่เดินไปบังเอิญเห็นรถมอเตอร์ไซค์มีคนซ้อนท้ายมาด้วย โดยไม่ทันได้ระวังตัว คนร้ายที่นั่งซ้อนท้ายก็กระโดดลงจากรถมอเตอร์ไซค์ แล้วชักปืนออกมาจี้เพื่อที่จะเอาเงิน ตอนนั้นผมสะบัดถุงกระดาษสีน้ำตาลที่ผมถืออยู่ในมือเกิดการยื้อยุดกัน กระทั่งถุงกระดาษบรรจุเงินแตก เงินสดทั้งหมดกระจายตกอยู่เต็มพื้น ในช่วงนั้นจริงๆแล้วเขายิงผม1 นัด แต่ลูกปืนมันไม่ออกดังแชะ หลังจากนั้นเขายิงมาอีก2 นัด รวมที่ยิงผมทั้งหมด3 นัด หลังจากนั้นเขาหันไปยิงสุชาติซึ่งเป็นเพื่อนพนักงานอีกคนหนึ่งที่เดินไปด้วยกัน ยิงไป2 นัดก็แชะเหมือนกัน สุชาติทวีสุข เล่าถึงเหตุการณ์เดียวกันว่า ช่วงที่ผมกับพี่ติเดินไป คนนั่งซ้อนท้ายเดินลงจากรถพร้อมกับเดินตรงมาหาเราทั้งคู่ พอเข้ามาใกล้ก็ชักปืนลูกโม่.22 ออกมายิง ตอนนั้นเห็นลูกปืนแล้วชัดเจนเลยแต่อยู่ใกล้มากจนทำอะไรไม่ทันแล้วจะหลบก็ไม่ทัน พอยิงเสร็จ ผมเลยวิ่งเข้าไปประกบกระชากคอเสื้อของคนร้ายเพราะว่าอยู่ใกล้กันมากคนร้ายก็ยิงซ้ำ ผมเห็นเลยว่าตรงปากกระบอกปืนมีควันขึ้นเป็นสีเทาๆ แต่ไม่รู้ว่าวิถีกระสุนวิ่งออกไปทางไหน ทั้งที่ปากกระบอกปืนเล็งตรงมาที่ผมซึ่งอยู่ใกล้นิดเดียว เรียกได้ว่าเป็นระยะประชิดตัวกันเลย ผมเห็นเหตุการณ์ตลอดตั้งแต่นัดแรกที่คนร้ายยิงมันยิงมา5 นัดเห็นขึ้นควันหมดทั้ง5 นัดแต่ก็ไม่รู้ว่าปืนด้านหรือว่าหัวกระสุนปืนวิ่งไปทางไหนหมด หลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังไม่คาดคิด คนร้ายที่เป็นมือปืนได้กระโดดขึ้นซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ที่เพื่อนสตาร์ทรออยู่แล้วเร่งเครื่องหายไปบนท้องถนน อันจอแจไปด้วยรถยนต์ โดยไม่สามารถหยิบเงินสดที่ตกเรี่ยราดอยู่บนพื้นริมฟุตบาทได้เพียงน้อยนิด1 เดือนต่อมา คนร้ายถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับได้ เมื่อส่งตัวฟ้องศาลเจ้าหน้าที่ธนาคารทั้งสองคนจึงมีโอกาสได้เผชิญหน้ากับคนร้าย ในขณะที่คนร้ายถูกนำตัวขึ้นศาลจังหวัดยะลา มือปืนร่างเล็กซึ่งเป็นคนนครศรีธรรมราช อายุประมาณ30 ปี และมีประวัติด้านวงการนักเลงมาอย่างโชคโชน ได้ยกมือขึ้นไหว้เจ้าหน้าที่ธนาคารทั้งสองคน ที่เกือบจะสังเวยชีวิตให้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมกับกล่าวขอโทษ ตอนนั้นเขาพูดว่าแปลกใจมาก เพราะตอนยิงกระสุนปืนออกจากลูกโม่อย่างแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าไปไหนเขาก็งงเหมือนกัน จึงเกิดความกลัว พยายามวิ่งหนีไป ทั้งๆที่มีเงินสดถึง 610,000 บาท ตกกระจายเกลื่อนอยู่บนพื้นถนนเพราะการกระชากแย่งถุงเงินกัน ตอนนั้นผมก็แปลกใจว่า ทำไมคนร้ายไม่ก้มลงไปหยิบ มารู้ทีหลังว่าเขาก็กลัวเพราะอยู่ใกล้กันมาก ไม่น่าพลาดได้ จึงรีบกระโดดขึ้นซ้อนรถมอเตอร์ไซค์หนีไป สุชาติกล่าวถึงเหตุการณ์ ครั้งที่ได้มีโอกาสเผชิญหน้าและพูดคุยกับคนร้ายที่ยิงปืนใส่ตน คนร้ายนั้นได้กล่าวสารภาพกับผู้กำกับการตำรวจว่า ไม่รู้ว่าคนทั้งคู่ที่ตนยิงแขวนของดีอะไรไว้ แต่เชื่อได้ว่าเป็นของจริงปกติคนนี้เป็นมือปืนระดับพระกาฬ และในปืนกระบอกหนึ่งจะมีลูกปืนอยู่6นัดแต่มือปืนมักจะเหลือไว้ในกระบอกปืน1นัดเพื่อไว้ป้องกันตัวเอง พอหนีไปได้ เย็นวันนั้นมือปืนรายนี้ได้ลองเอาปืนที่มีกระสุนเหลืออยู่อีก1นัดไปยิงลูกมะพร้าว เพราะยังสงสัยว่า ทำไมเมื่อเช้าพลาดได้ ปรากฏว่ามะพร้าวถูกกระสุนปืนหล่นลงมาทั้งทลาย สำหรับสุชาติได้เฉลยให้ฟังว่าตัวเองแขวนพระเครื่องหลวงปู่ทวดจากวัดศรีมหาโพธิ์อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี ซึ่งสร้างและปลูกเสกโดยอาจารย์แดง โดยพระเครื่องหลวงปู่ทวดรุ่นนี้จะมีตะกรุดอยู่ด้านหลังด้วย หลังเกิดเรื่องแล้วชาวบ้านทั่วไปเรียกพระเครื่องหลวงปู่ทวดรุ่นนี้ว่ารุ่นพิมพ์5แฉะ พระเครื่องหลวงปู่ทวดของสุชาติที่ห้อยคอองค์นี้ มีบริษัทรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ของจังหวัดยะลารายหนึ่ง ติดต่อขอเช่าซื้อในราคา 500,000 บาทแต่สุชาติไม่ยอมปล่อย ยังคงห้อยคออยู่เป็นประจำ เพราะถือว่าได้ช่วยชีวิตของตนเองไว้ ในขณะที่ของดีที่กิติศักดิ์ห้อยคอไว้ในขณะเกิดเรื่อง คือพระเครื่องที่เป็นรูปเหมือนเนื้อทองเหลืองของหลวงพ่อแดง พร้อมด้วยชานหมากของหลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์หลวงพ่อทวดที่สุชาติเขาแขวนเป็นองค์ที่ผมไปเช่าให้เองเป็นองค์ที่คู่กับหลวงปู่ทวดของผมที่อยู่บ้าน วันนั้นไม่ได้เอามาห้อยคอด้วย แต่ผมแขวนรูปเหมือนของหลวงพ่อแดงซึ่งก่อนเกิดเหตุ1วันผมขี่มอเตอร์ไซค์ถึงทางโค้งแห่งหนึ่ง จึงลองภาวนา ว่าถ้าหากศักดิ์สิทธิ์จริงขอให้หลวงพ่อให้เห็นเป็นนิมิตเถิด ปรากฏว่าท่านถือไม้เท้าเดินผ่านหน้ามอเตอร์ไซค์ของผมไปกิติศักดิ์กล่าวถึงพระเครื่องที่คุ้มครองตนเองและเพื่อนให้พ้นภัยครั้งสำคัญไปได้ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเมื่อเช้าวันอังคารที่ 26 มีนาคม 2539 โดยหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐ ข่าวสดหรือเดลินิวส์ต่างนำเสนอข่าวนี้เป็นข่าวพาดหัวใหญ่ ต่อมามีเหตุการณ์ที่แสดงถึงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของพระเครื่องหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ที่ถูกนำเสนอเป็นข่าวใหญ่อีกครั้งหนึ่ง โดยหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ฉบับวันจันทร์ที่ 16 กันยายน 2545 พาดหัวข่าว หนุ่มรุ่นห้อยหลวงปู่ทวดยิงไม่เข้า และเนื้อหาข่าวเดียวกันนี้ ข่าวสดพาดหัวว่า ฮือฮาหนังเหนียวห้อยพ่อทวด พ่อขาหนุ่มรอดตาย โจรุมยิงแทงไม่เข้า รายละเอียดของเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เมื่อเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีของวันที่ 13 กันยายน 2545 ด้วยเหตุทะเลาะวิวาท บริเวณร้านจำหน่ายกางเกงยีนหน้าตลาดรังสิตหมู่ 2 ตำบลประชาธิปัตย์ เมื่อนายสมพรรัตน์ ภูลช่วย อายุ 28 ปี ซึ่งเป็นพ่อค้าขายเสื้อผ้า ได้ถูกคู่อริหลายคนรุมใช้มีดดาบฟัน และสาดกระสุนปืนกระหน่ำยิงใส่ ในที่เกิดเหตุนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจพบปลอกกระสุนปืนขนาด.22 ตกอยู่1ปลอก จึงได้เก็บไว้เป็นหลักฐานสำหรับนายสมพรรัตน์นั้น นับเป็นเรื่องเหลือเชื่อว่า ทั้งคมมีดและกระสุนปืนไม่สามารถสร้างบาดแผล จะมีก็แต่เพียงร่องรอยแห่งการกระทำที่เห็นปรากฏเพียงเล็กน้อย ขนาดนายแพทย์ที่ทำการตรวจร่างกายของนายสมพรรัตน์ยังยอมรับว่า จากการตรวจสอบภายนอกพบว่าเสื้อที่สวมใส่บริเวณกลางหลัง มีรอยถูกรอยกระสุนปืนขาดกระจุย แต่คมกระสุนไม่ระคายผิว จะมีก็แต่เพียงร่องรอยแดงช้ำ ส่วนที่แขนขวามีรอยแดงเป็นทางยาว ซึ่งเกิดจากคมมีดที่คู่อริฟันเข้าใส่ นายแพทย์วินัยเพตรานุวัฒน์แพทย์โรงพยาบาลประชาธิปัตย์ผู้ตรวจร่างกายนายสมพรรัตน์กล่าวว่า วันเกิดเหตุคนเจ็บถูกส่งเข้ามารักษาตัว แต่เมื่อตรวจสอบบาดแผลตามร่างกายพบว่ามีร่องรอยขีดแดงๆ โดยเฉพาะที่แขนจะเห็นเด่นชัดมาก รวมถึงบริเวณกลางหลังเป็นจุดแดงๆ แต่ตนไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าเกิดเหตุใด ดังนั้นจึงไม่สามารถที่จะออกความเห็นได้ จากอดีตจวบจนปัจจุบัน ไม่มีใครไม่รู้จักชื่อหลวงปู่ทวดวัดช้างไห้ พระผู้เป็นตำนานแห่งความศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองชีวิตผู้คนมาแล้วนับไม่ถ้วน เรื่องราวของท่านไม่ได้เพียงมีคำเล่าขาน แต่มีพยานแห่งศรัทธานับหมื่นที่ประสบกับปาฏิหาริย์ด้วยตาตนเอง ผู้รอดจากอุบัติเหตุ เครื่องบินตก รถชน หรือแม้กระทั่งภัยสงคราม เพียงเพราะมีเหรียญหลวงปู่ทวดติดตัว อภินิหารของท่านไม่ใช่เพียงเรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติ แต่คือพลังแห่งความศรัทธาที่คนไทยมีต่อคุณงามความดีและคำสอนของพระพุทธเจ้าที่หลวงปู่ได้อุทิศชีวิตเพื่อเผยแผ่ ไม่ว่ากี่ร้อยปีผ่านไป ชื่อของหลวงปู่ทวดยังคงอยู่คู่แผ่นดิน อยู่ในใจของทุกคนที่เชื่อในพลังแห่งเมตตาและบารมีแห่งธรรม